ครับสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาวปลาหมอสีนะครับผมก็ช่วงนี้ห่างหายไปนานนะครับไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับเพราะว่าคิด passion ไม่ออกนะครับว่าจะทำเกี่ยวเรื่องอะไรนะครับเพราะว่าที่เล่ามาหลายๆ EP ก็น่าจะ ให้ความรู้ไปเยอะแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยววันนี้นะครับผมเพิ่งทำ น้ำหมักสูตรผมนะครับก็คือแบบ ที่จริงมันก็มีขายแหละแต่ประเด็นคือเราสามารถทำเองได้เราก็ทำนะครับอะไรเงี้ย คือผมลองทำใช้แล้วมันก็ work นะครับอะไรเงี้ยก็เลยว่าจะเอามาแนะนำดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้สำหรับมือใหม่นะครับที่อยากจะดูแลบำรุงรักษาปลาของท่านนะครับ ให้แข็งแรงนะครับผมอันนี้ก็ เลยจะมาทำเป็น EP ล่าสุดแล้วกันนะครับผมเกี่ยวกับน้ำหมักนะครับ ว่า ผมทำมาใช้แบบไหนเพื่ออะไรนะครับก็ มีไม่เยอะนะครับก็จะเป็น อันนี้คือผมเจือจางแล้วนะครับ น้ำจะออกเขียวๆฟ้าๆนะฮะอันนี้มีแสงข้างหลังนะครับมันเลยเข้าออกมาเป็นสีเขียวนะครับอันนี้คือแบบเจือจางแล้วนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้มันจะเป็นสีเข้มมากนะครับผมก็ ใช้เพื่ออะไรนะครับผมจะใช้หลังเปลี่ยนน้ำตู้ปลานะครับอย่างสมมุติผมดูดน้ำตู้ปลาเสร็จเนี้ยผมก็จะ เปิดฝาแล้วก็ กะเอานะครับประมาณปริมาณของตู้ว่าแบบเราก็ใส่ลงไป ไม่ต้องเยอะมากหรือน้อยเกินไปครับก็ใส่พอแบบพอเราได้ใส่ครับมันก็ยังดีกว่าเราไม่ใส่นะครับ อันนี้ก็ผมก็เอามาผสมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยาแก้อักเสบนะครับ วันนี้คือบอกสูตรเลยนะ คือเผื่อแบบมือใหม่อยากเอาไปทำนะครับเอาไว้รักษาปลายิ่งช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับเกิดโรคง่ายแล้วเดี๋ยวเข้าหน้าหนาวก็ยิ่งปลาจะยิ่งไปอีกนะครับ ก็มียาแก้อักเสบนะครับที่ผมใช้ อยู่ในส่วนผสมด้วยครับมียาแก้อักเสบ หาซื้อได้ตามร้านยาทั่วไปนะครับยาแก้อักเสบนะครับผม แล้วก็ตัวที่2นะครับจะเป็น วิตามินนะฮะของสตองนะครับ เป็นวิตามินรวมนะครับในรูปแบบแคปซูลนะครับอันนี้ผมก็ใช้นะครับ ก็คือแบบเรากะปริมาณเอานะครับว่าแบบ เราอยากจะใช้มากใช้น้อยนะครับก็ ออกมา แกะแคปซูลเอานะครับผสมก็จะมียาแก้อักเสบนะครับวิตามินสตองนะครับแล้วก็ นี่นะครับผมก็จะใส่ยาดับเบิลเคียวเข้าไปด้วยนะครับก็เป็นยารักษาเกี่ยวกับโรคท้องบวม พวกขี้ขาวอย่างเงี้ยนะครับกำจัดปรสิตอะไรเงี้ย คือผมก็จะใช้ตัวนี้ควบคู่กันไปด้วยนะครับเพราะว่า คือเวลาเราเปลี่ยนน้ำใหม่เราไม่รู้ว่าค่าน้ำมันเป็นยังไงและอากาศของแต่ละวันเป็นยังไงนะครับผมก็จะใส่ตัวนี้คือเราใส่ดักไว้ดีกว่าแก้นะครับ ก็คือจะใส่ดักเวลาเปลี่ยนน้ำตู้ปลาใหม่นะครับผม พอ ใส่ยาดับเบิลเคียวไปแล้วนะครับผมก็จะใช้เบอร์น็อกเบอร์3นะครับ ก็คือยาเหลืองนะครับก็ใส่ป้องกันไว้อีกเหมือนเดิมนะครับเป็นส่วนผสม แล้วก็ปิดท้ายด้วยไบโอน็อกเบอร์2นะครับ แก้โรคจุดขาวนะครับพวกเมือกขุ่นนะครับผมก็จะเอามาผสมกัน แล้วก็จะมีวิตามินซีตัวที่ผมใช้ทำอาหารด้วยนะครับอันนั้นคือผมบอกไม่ได้นะครับเป็นวิตามินซีที่ผมใช้โดยเฉพาะสูตรของผมเองนะครับก็ ส่วนวิตามินซีนะครับท่านไหนสนใจก็คือแบบมันใช้ด้วยกันได้หมดนะครับก็ไปหาซื้อตามร้าน ทั่วไปนะครับร้านยาแบบซื้อวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ย เวลาท่านไปซื้อยาแก้อักเสบท่านก็ไปซื้อวิตามินซีด้วยแล้วกันนะครับ ก็ซื้อมาควบคู่กันก็ลองเอามาใส่ในปริมาณที่ เราคิดว่าถ้าเราเลี้ยงน้อยเราก็ไม่ต้องแบบผสมเยอะอะไรเงี้ยแต่ของผมปลามันเยอะนะครับผมเลยต้องผสมทีนึงเนี้ยแบบผสม เข้มข้นแบบเยอะมากนะครับแล้วก็เอามาเจือจางในแต่ละขวดนะครับ ก็จะ เอามาเจือจางก็จะใช้ได้ในปริมาณที่หลายตู้หน่อยนะครับก็ถ้าเลี้ยงน้อยก็แทบไม่ต้องเจือจางเลยก็ได้นะครับก็เราเอามาเราก็ผสมผสมให้มันเข้ากันนะครับพอผสมเข้ากันเราก็แบ่ง ใส่บรรจุขวดของเรานะครับเนี่ยอย่างของผมมันก็จะเนี่ยผมเจือจางก็จะประมาณนี้นะครับแล้วผมก็เติมน้ำขึ้นมาให้มันเป็นอย่างนี้เวลาผมใช้ผมก็หมุนฝาแล้วก็เทเลยนะครับ เทใส่ตู้ปลาไม่มีกะปริมาณอะไรนะของผม แต่ถ้า ท่านไหนไม่อยากเสียเวลาเรื่อง ต้องมาผสมจุดขาวต้องมาผสมยาเหลืองนู่นนี่นั่นนะครับมีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็ ท่านก็ไปร้านขายอุปกรณ์ปลานะครับไปซื้อพวก ที่มันเป็น น้ำฟ้าๆครับน้ำฟ้าๆเขียวๆที่มันรักษาพวกแบบคลอรีนที่ว่าเปลี่ยนน้ำอะไรเงี้ยเรามาใช้ตัวนั้นแทนก็ได้นะครับแล้วก็เราก็ไปหาซื้อพวกวิตามิน ก็คือแบบเพิ่มสีสันทำให้ปลาเรามันสดชื่นนะครับพวกวิตามินอย่างเงี้ยแล้วก็ยาแก้อักเสบนะครับเราก็ใส่ไว้ ก็เอามาผสมกันอันนั้นก็จะได้ในปริมาณที่เข้มข้นกว่าและเยอะกว่านะครับก็ลองหาดูแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการบำรุงรักษาปลานะครับเวลาที่เราแบบเราเปลี่ยนน้ำ ในอย่างสมมติผมเปลี่ยนอาทิตย์ละครั้งหรือ2อาทิตย์ครั้งเนี้ยผมก็จะ เติมทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำตู้ปลานะครับก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆแล้วกันสำหรับ EP นี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับหวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยใน EP นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปสวัสดีครับ